โรงเรียนเสริมซ้ายวิทยา ได้ดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังต่อไปนี้ นโยบายที่หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย โรงเรียนเสริมซ้ายวิทยา ดำเนินการตามแผนมาตรการด้านความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากร จัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะและพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของผู้เรียน และป้องกันคุ้มครองต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครู และบุคลากร นโยบายที่สอง การยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนเสริมซ้ายวิทยา ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะของผู้เรียน พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ สิบเอ็ด การพัฒนาครูในด้านการวัดและประเมินผลเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning
จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะและมีตัวประกอบจำนวนสองตัวจงจำเอาไว้ หนึ่งนั่นไงและตัวมัน
Wow, what's your name?
I am Friend and you?
Oh, my name is Benz. Nice to meet you.
Nice to meet you too. Wow. Bye bye.
การพัฒนาทักษะดิจิทัลและภาษาคอมพิวเตอร์ของผู้เรียน การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และการเสริมสร้างวิถีชีวิตของความเป็นพลเมืองที่ทันสมัย น่าสนใจ และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน การส่งเสริมการให้ความรู้และทักษะด้านการเงินและการออม Financial Literacy การพัฒนาระบบประเมินคุณภาพสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะและผลลัพธ์ที่ตัวของผู้เรียน การขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ นโยบายที่สาม การสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย โรงเรียนเสริมซ้ายวิทยา ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการเพื่อป้องกันเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างสมวัยและมีคุณภาพ ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนกลุ่มเป้าหมายพิเศษและกลุ่มบอบบางได้รับการศึกษาที่เหมาะสม การจัดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลาย การยกระดับโครงการอาชีวะอยู่ประจำ เรียนฟรีมีอาชีพ นโยบายที่ สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โรงเรียนเสริมซ้ายวิทยา ขับเคลื่อนการผลิตและพัฒนากำลังคนตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ และยกระดับสมรรถนะกำลังคนตามกรอบคุณวุฒิอ้างอิงอาเซียน และมาตรฐานสากล รวมทั้งขับเคลื่อนความเป็นเลิศทางอาชีวศึกษา Excellence Center โรงเรียนเสริมซ้ายวิทยา พัฒนาสมรรถนะอาชีพที่สอดคล้องกับความถนัด ความสนใจ โดยการ Reskill Upskill and New Skill เพื่อให้ทุกกลุ่มเป้าหมายมีการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น นโยบายที่ ห้า การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนเสริมซ้ายวิทยา ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการตามหลักเกณฑ์การประเมินวิทยฐานะแนวใหม่ หลักเกณฑ์ พี เอ การพัฒนาสมรรถนะของครูและบุคลากรทางการศึกษาทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล และสมรรถนะที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตแบบ New Normal การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา
Have to pay a huge phone bill. They can also easily distract you. You can spend hours playing games and neglect your homework. Mobile phones are very useful, especially in emergency situations. However, teens need to learn to use them sensibly. Exercise. Question number one. What advantages does Sally not mention?
นโยบายที่ หก การพัฒนาระบบราชการและการบริการภาครัฐ ยุคดิจิทัล โรงเรียนเสริมซ้ายวิทยา นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการและการให้บริการ ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน เฟซบุ๊กของโรงเรียนเสริมซ้ายวิทยา การทำงานแบบบูรณาการ การมีส่วนร่วมกับชุมชน หน่วยงาน องค์กรอื่น ๆ ทั้งในพื้นที่และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง